สักครู่ เอ้ยกระอักกระอ่วนเหลือเกินที่จะพูด แป๊บหนึ่งนะ โอเค ไลฟ์น่าจะขึ้นแล้ว ไม่มีสคริปต์ ทุกอย่างที่พูดจะเป็นมุมของเราคนเดียว เนาะเราไม่มีสคริปต์ไม่ได้ เออ นั่นแหละ เราไม่ไม่ได้มีสคริปต์ไม่ได้เตรียมอะไรมาเยอะ แต่เราจะพูดในสิ่งที่เรารับรู้แล้วก็เกิดขึ้นกับตัวของเรา โอเค งั้นเริ่มเลยละกันเนาะ หลายๆคนอาจจะได้เห็นดราม่าบนหน้าแฟนเพจที่เราถูกพาดพิง ไม่ว่าจะเป็นจากการถูกผสมโรงหรืออะไรก็ตามบนไลฟ์สดแห่งหนึ่งของเพื่อนเราคนหนึ่งละกันอะเราจะไม่พูดชื่อนะเพราะว่าสิ่งที่เราทำในวันนี้ยังไงเรามั่นใจว่ามันจะต้องกลายเป็นฟุตปรินท์ของเราไปอีกยาวนาน เพราะฉะนั้นเราจะพาดพิงคนอื่นให้น้อยที่สุด แต่เราจะเล่าแค่ในมุมของเราเนาะก็เรื่องของเรื่องคือมันเกิดเรื่องการทะเลาะกันระหว่างเพื่อนสองคน โอเค อันเนี้ยถามว่าพี่รู้ไหม รู้ แต่สิ่งที่เกิดขึ้น คือเพื่อนสองคน คนหนึ่งเป็นเพื่อนกันมาสิบปี กับเพื่อนอีกคนหนึ่งก็รู้จักพอๆกัน แต่เขาก็หายไปช่วงหนึ่งแล้วก็เพิ่งกลับมาเล่นเกมด้วยกันหรืออะไรอย่างเงี้ย ตอนกลับมาเขาก็สนิทกัน เขาก็คุยกันนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเล่นกัน เป็นเรื่องปกติแหละเนาะจนมาวันหนึ่งเราได้จะพูดว่าไงดีอะเพื่อนอีกคนหนึ่งก็ได้มาคุยแล้วก็มาถามข้อมูลบางอย่างกับเราว่าเออมันมีเรื่องอย่างนี้เกิดขึ้นหรอเขาก็กางสนทนาเหมือนที่เขาเหมือนที่หลายๆคนเห็นหน้าแฟนเพจอะแหละเขาก็กางที่เขาเถียงกันนั่นแหละเขาก็เอามาให้เราอ่าน สิ่งที่เราเห็นมันคือบทสนทนาที่เป็นเรื่องส่วนตัวของเราเป็นเรื่องส่วนตัวขององค์กรที่เราเคยเตือนเพื่อนคนนี้มานานแล้วว่าห้ามเล่าเด็ดขาดห้ามเล่าใดๆเด็ดขาดเพราะว่าในช่วงที่เราเคยทำงานด้วยกันมาเขาไม่เคยได้มาคลุกคลีกับเราถ้ามีอะไรให้มาคุยกับเราโดยตรงไม่ใช่ว่าเอาไปแบบให้ไม่ใช่แบบคือคือสั่งห้ามเลยว่าห้ามเล่าแต่เขาเล่าทุกอย่างแล้วในบทสนทนา มันเป็นการพูดถึงเราในเชิงที่แบบเกลียดชังแบบ เกินกว่าที่ตัวเราเองอ่านแล้วเราจะรับได้ ในฐานะที่เป็นเพื่อนกันมาเป็นสิบปีนะ เออ เราเห็นสนทนาเรารู้สึกแบบว่า อืม ขนาดนี้เลยเหรอ ก็โอเค เรา professional ทุกอย่างเราอยากให้มันเป็นมืออาชีพ เราอยากทำงานต่อ เราพยายามทำให้ทุกอย่างมันปกติมานาน จนกระทั่ง มันเกิดเรื่องขึ้นเมื่อสองวันก่อน เนาะ อ่า มันเกิดเรื่องขึ้นเมื่อสองวันก่อน เราก็เลยรู้สึกว่าเราคงโกหกตัวเองต่อไปไม่ได้แล้ว ไม่ไม่ คือความรู้สึกตอนนี้ต้องบอกเลยว่ามันกระอักกระอ่วนอะ ทุกคนเราไม่ได้โกรธ เราไม่ได้อยากด่า หรือไม่ได้อยากแบบมาอุ๊ยอาละวาดอะไรอย่างงี้นะ มันคือความรู้สึกกระอักกระอ่วนที่แบบ มันบอกไม่ถูกอะ คือเราเราไม่ได้อยากให้ทุกคนมองในในฐานะคนทำงานนะ อยากให้มองว่าในความเป็นมนุษย์คนนึงอะ แล้วมันจะรู้สึกยังไงในเมื่อที่แบบว่าเราเห็นข้อความที่มันแบบรุนแรงเกินกว่าที่เราจะจะรับได้ โอเคไหม อ่า ตรงนี้โอเค แต่สิ่งที่เราไม่เข้าใจเลย มันเกิดอะไรขึ้น ทำไมแฟนคลับถึงเข้ามาด่าเรา เราไม่รู้ว่าการไลฟ์สด ทางนั้นจะแบบว่าพูดถึงหรืออะไรกับเรา แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือแฟนคลับพาดพิงเรา มีการคอมเมนต์พาดพิงเรา มีการแบบว่าบอมมาเมนต์บอกว่าจะเลิกติดตาม ติดตามมานานไม่ชอบนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย เธอ เราทำอะไรผิด เราอยากเราอยากถามว่าเราทำอะไรผิด แฟนคลับเป็นคนพูดเองไม่ใช่หรอว่าอะไรที่พี่เต้รู้สึก toxic อ่ะ พี่ควรตีตัวออกมาห่างอ่ะ ถูกไหม ทุกคนก็ควรจะตีตัวออกมาห่างอ่ะ แล้วแล้วเราทำอะไรผิดอ่ะทำไมแบบ คนต้องมาด่า เนาะทำไมแบบคนต้องแบบคนต้องมาโทษเราแบบว่า มันเป็นเพราะเจ้าของช่องแน่เลยหรือนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย เรื่องคนอื่นเราไม่ขอพูดถึงนะเราขอพูดเฉพาะ part ของเราแบบ เรื่องที่เขาตีกันอะไรเงี้ย อันเนี้ย อันเนี้ยเราเราไม่ได้รู้ลึก เราพูดตรงๆว่าเราแค่รู้เผินๆแต่ว่า เราก็รู้ตามที่ทุกคนรู้ที่เขาคอมเมนต์กันมาอะไรอย่างเงี้ยแหละ แต่ว่าไอ้ ไอ้เรื่องทั้งหมดเราเราเราเสียใจแค่เรื่องที่ว่าคนมันมาลงที่กับเราว่าลงมากับตัวเราว่า เออนี่อีเจ้าของช่องมันอย่างนั้นอย่างนี้อะไรเงี้ย เราแค่อยากรู้ว่า เฮ้ยแล้วเราทำอะไรผิดอ่ะ ถูกปะ อืม เราเราทำอะไรผิดอ่ะทำไมแบบ ถึงแบบถึงต้องมาด่าเราต้องแบบ ต้องมาคอมเมนต์ต้องมาอะไรอย่างเงี้ย นั่นแหละ ใน part ใน part นั้นเนาะ อืม อ่ะ ใน part ของเราคือแค่นี้ ณตอนนี้ เราก็ จะบอกว่าเรา เราก็คงจะต้องทำงานกับคนที่เราสบายใจเท่านั้นก่อน เนาะ อืมใน part เรามีแค่นี้จริงๆเราเราไม่เคยไปไปด่าหรือแบบว่าไปตีกับใครนะ part ของเรามีแค่นี้จริงๆคือคือเราเป็นคนที่แบบอะไรที่มันอยู่แบบ ที่มันแบบมันไม่ดีกับเราอ่ะเราก็เลือกที่จะเลี่ยง แค่นั้นเลย อ่ะ เรื่องถัดไป สนทนาที่หลุดออกมา เมื่อเช้านี้ เนาะ สนทนาที่หลุดออกมาเมื่อเช้านี้ เราไม่เถียงมันเกิดขึ้นจริง มันเกิดขึ้นจริงเลยพี่บอกตามตรงว่าวันนั้นพี่กลัวมาก แต่เราเราไม่ใช่คนที่แบบว่าจะเอามาเล่าเอามาแบบคืออันเนี้ยเราไม่รู้ว่ามันเกิดขึ้นยังไงเขาไปคุยกับใครหรืออะไรไม่รู้ เรามีการให้อภัยแต่มันเกิดขึ้นมานานแล้วแล้วมันมีอยู่แค่นั้นเรื่องมันมีแค่นั้นเลย เออมันเกิดขึ้นจริงมันเกิดขึ้นจริงมันเกิดขึ้นจริงแล้วบอกตรงๆว่ากลัวมากแต่ว่า เรา เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ก็ก็ตามที่เขาเขียนแหละเราบอกให้ไปเลิกซะนู่นนี่นั่นมันมีแค่นั้นเลยจริงๆแล้วก็ แล้วก็ไม่ได้มีการมาพูดถึงกันอีกเออไม่ได้มีการแบบเอาไปโพสต์ที่ไหนหรืออะไรแต่ว่าถ้าเขาจะไปคุยกับใครหรืออะไรเงี้ยอันเนี้ย ไม่ไม่รับรู้ด้วยแล้วอืมแค่นั้นเลยอืม เนาะ ส่วนเรื่องต่อไป เอ่อ หลายๆคอมเมนต์ที่เม้นเข้ามาบอกว่าอยากให้กลับไปเป็นเหมือนเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ย เราก็อยากให้แบบมองกลับดูบ้างว่า ถ้าเธอโดนแบบเราเธอเจอแบบเรา ในความเป็นมนุษย์คนหนึ่งไม่ต้องมองว่าหน้าที่การงานหรือต้องเล่นเกมด้วยกันหรืออะไรอย่างเงี้ย ลองลองตัดไอ้เรื่องที่แบบว่าเราจะต้องยึดติดต้องมีคนนั้นคนนี้ออกอ่ะ เธอจะยังอยาก ร่วมงานหรือยังอยาก อยู่ด้วยกันไหมหรือยังอยากแบบยังสามารถทำงานด้วยกันได้ไหม ถ้าแบบโดนแบบเราอ่ะ อืม นะ คือเรื่องเพื่อนเรื่องอะไรเงี้ยเราเป็นคนให้อภัยได้อยู่แล้วแหละ ปัญหาการทำงานทุกที่มันมีปัญหาอยู่แล้วมีอะไรก็คุยกัน เราให้อภัยจริงๆมีอะไรคุยกันได้ตรงๆเลย แต่แบบณตอนนี้นะตัวเราอ่ะมันมันทั้งช็อกมันทั้งแบบ มันทั้งรู้สึกแบบกระอักกระอ่วนมัน มันบอกไม่ถูกคือเราไม่ได้อยากวีนหรืออยากโทษใครหรืออยากด่ากับใครอะไรอย่างเงี้ย เออมันมีแค่นั้นเลยเธอเราไม่ได้อยากด่าไม่ได้อยากวีนกับใครคือคือเราก็ทำตัวไม่ถูกเหมือนกันในขณะที่ทุกคนก็เม้นก็แบบกดดันให้เราออกมาพูดให้แบบมาเม้นด่าเราบ้างมาแบบมาอะไรอย่างเงี้ยเราเราก็ทำตัวไม่ถูกเหมือนกันเธอเราพูดจริงๆว่าแบบถ้าเธอไม่ได้อยู่ในจุดจุดแบบเราอ่ะเธอก็คงแบบ เธอก็ไม่เข้าใจอ่ะเออคนมันต้องโดนแบบเราอ่ะ ต้องแบบมารับเรื่องที่เราไม่ได้เป็นคนก่ออ่ะ อืม นี่นี่ก็เลยแบบว่าเลือกที่จะออกมาไลฟ์แล้วก็พูดตามความรู้สึกของตัวเองตรงๆไปเลย แค่นั้นเลย เนาะ โอเค มีประเด็นอะไรอีกไหม ส่วนส่วนถ้าเรื่องส่วนตัว เรื่องการใช้อารมณ์เรื่องทะเลาะกันเรื่องเถียงกันตรงนี้พี่ไม่ยุ่งนะเพราะว่า part ตรงนี้เราไม่เกี่ยวเราจะเล่าแค่ part ของเราที่เรารับรู้มาในส่วนนี้เท่านั้น นะเราจะเล่าแค่ใน part ของเราเท่านั้น สุดท้ายเรายังขอยืนยันนะว่า เราสนุกกับการทำโรเจอร์ฟิล์ม เรายังรักในงานของเรา เธอถามทุกคนที่เรารู้จักได้เลยไม่ว่าจะเป็นไม่ต้องเพื่อนในกลุ่มเราก็ได้ ไม่อาจจะเป็นแบบพี่ทอฟฟี่ขออ้างชื่อแล้วกันนะพวกพี่ๆหรือแบบว่าคนในวงการนะเราจะมีความสุขมากเวลาคุยเรื่องหนังสั้นเดอะซิมเวลาแบบว่า เออแบบพากย์หนังหรือเวลาแบบว่าคุยเรื่องเกมอะไรเงี้ยเราจะมีความสุขมากจริงๆแต่พอเราเจอสถานการณ์อย่างเงี้ยบางทีแบบเราก็ต้องรักตัวเองด้วยถูกไหมเราจะแบบว่า ไม่ต้องสนใจอะไรเงี้ยเพราะว่าตอนนี้คือคือมันไม่ได้แล้วไงเราโดนทุกวันเลยอะแบบเมื่อวานก็มีคนมาเม้นบอกจะเลิกติดตามมาเม้นว่าเราแบบอย่างนั้นอย่างนี้อะอะไรอย่างเงี้ยคือคือเราเราก็ไม่ได้มันไม่ยุติธรรมกับเราด้วยไงเรื่องที่มันเกิดขึ้นน่ะ อืม เราว่าจริงๆอะพี่ไม่อยากออกมาพูดด้วยเนอะอย่างที่ทุกคนบอกว่าแบบ คือถ้าเราเอาง่ายๆนะถ้าเราเป็นคนที่แบบว่าอยากวีนอะเธอ เราออกมาโวยวายตั้งแต่วันแรกๆที่เรารู้เรื่องแบบทั้งหมดแล้วแต่นี้เราเราเลือกที่จะนิ่งแต่แบบบางทีมันไม่ได้ไงบางพอคนเริ่มแบบมาเลิกติดตามมาอะไรอย่างเงี้ยมา มาลงที่ตัวเราอ่ะเราก็เลยจำเป็นที่จะต้องออกมาพูดบ้างว่าเออเรารู้แค่นี้จริงๆและในส่วนของเราอะไรที่มันแบบ toxic หรือมันแย่สำหรับเราอ่ะเราถึงเลือกที่จะเลี่ยงไปเลยมันมีแค่นั้นเลยจริงๆเออ นั่นแหละมันมันแค่นั้นเลยแล้วมันเราก็ยังรู้สึกว่าเราไม่ได้ทำอะไรเลยอ่ะแต่สุดท้ายแบบทำไมอ่ะทำไมแบบต้องมาลงที่เราอ่ะ และอีกเรื่องหนึ่งนะการเกิดเรื่องแบบนี้มันทำให้แบบมันมี anti-fan มีคนที่แบบไม่ชอบเราอยู่แล้วมาผสมโรงอย่างเงี้ย แล้วก็มาลุมเรามามาลุมเรามาเขียนแบบมาเขียนแบบให้แบบว่าให้แบบให้เข้ามาด่าเราอะไรเงี้ยซึ่งเราก็เราไม่โอเคเรารู้สึกแย่มากๆอ่ะ อืม นั่นแหละมีแค่นี้เลยเรื่องเรื่องทั้งหมดของเรามีแค่นี้เลย อันอันนี้อันนี้บอกก่อนว่าพี่ไม่ได้โมโหนะไม่ได้โกรธหรือแบบอุ้ยจะจะสร้างความเกลียดชังให้กับใครหรือแบบจะอาละวาดอย่าให้แล้วแฟนคลับก็ไม่ต้องไปอาละวาดไปโวยไปอะไรอย่างนี้นะอันนี้คือแบบเราแค่มาพูดชี้แจงในส่วนของเราที่เราเจอกันจริงที่เราเจอขึ้นมาจริงๆแค่นั้นเลย อ่าเราเราพูดแค่นั้นจริงๆ โอเค เนอะสั้นๆ คิดว่า เคลียร์ไหมเคลียร์หรือยัง เคลียร์หรือยัง มีแบบ ถ้ามีอะไรติด อะไรเงี้ย ที่ไม่ใช่เรื่องส่วนตัวหรือไปพาดพิงใครนะ ที่มันเกี่ยวกับ part ของเราแค่นั้นน่ะ เราก็เราก็สามารถตอบให้ได้นะ อืม โอเค โอเคเนาะ อืม ถ้าไม่มีอะไรแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ขอตัวก่อนนะ พี่จะขอไปพักแป๊บนึงแล้วก็ เอ่อ สุดท้ายอยากบอกว่าเรื่องเนี้ย เสียใจที่สุดในชีวิตตั้งแต่ทำช่องมา ใครจะจากไปสิ่งที่เสียใจที่สุดคือคนที่เรา เรารักเราแบบไว้ใจที่สุด แล้วแบบเป็นเพื่อนกันมานานเราก็เราก็ไม่คิดว่ามันจะเกิดเรื่องนี้ขึ้น ไม่ได้โกรธไม่ได้ชิงชัง ไม่ได้เกลียดชัง มันคือความเสียใจแบบร้อยเปอร์เซ็นต์มันคือความแบบรู้สึกที่แย่ที่ทำให้เราแบบดิ่ง เราแบบเราเสียใจที่สุดเลยในชีวิตเรื่องนี้ โอเค แต่ว่าสุดท้ายเราก็ต้อง เดินต่อเนาะ อืม เดี๋ยวถ้าดึกๆพี่พร้อม หรือแบบอะไรเงี้ย อาจจะแบบ มีเล่นเกมแค่กับยาย่าสองคนแบบแก้เครียดดึกๆ ก็ถ้าเกิดแบบ เออไม่ไม่ไม่ได้มีอะไรก็เดี๋ยวเดี๋ยวมาเจอกันในช่อง เอาเป็นว่าเรื่องเนี้ยคือเราเราพูดได้แค่นี้จริง ๆ มันมันไม่มีอะไรแล้ว มันไม่มีอะไรแล้วมันเรื่องมันมีแค่นี้เลยมันมีแค่เรื่องสุดท้ายคือเราแค่บอกว่าเรารู้สึกเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมาก ๆ โอเค จบเนาะ ไปละ บ๊ายบาย